กระเป๋าเดินทางล้อลาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่สน <laughs> จะถ่ายของ
ไม่หา
ไม่หาด้วยไม่ดูด้วย
สวัสดีครับ วันนี้มากับเคสสองเคสนะครับ เป็นกล่องสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับ ข้างในมันเป็นนาฬิกา นาฬิกาแบรนด์ที่เราขายนั่นแหละนะครับ แกะออกมา
แมม
แมม แบรนด์ Poseidon นะครับ
ธรรมดาสองพันสี่ วี ไอ พี สี่พันห้า
โอเค รุ่นนี้นะครับ แบรนด์ Poseidon มันเป็น chronograph นะครับ มันมีทั้งหมดสามหน้า
เอาอธิบายใหม่อีกที chronograph คืออะไร
อ่ามันเป็น chronograph chronograph คือนาฬิกาที่จับเวลาได้นะครับ จะมีเข็มอยู่ข้างใน สังเกต นะครับ แล้วจะมีปุ่มสองปุ่มเนี้ยเอาไว้จับเวลาทดเวลาเป็นความเร็วทดรอบอะไรของเขาอะนะครับ ก็มีทั้งหน้าดำหน้าเหลือง และก็หน้าขาวที่ผมใส่อยู่ นะครับ
ไหนไหนดูหน้าขาวดิ
อันนี้หน้าขาว
อ่า
อ่า สั่งมาก็มาใส่เองเป็นเซเลบนะครับ
เป็นเศษเล็บไป
เป็นเซเลบเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ body เป็น stainless steel นะครับ ผลิตที่สวีเดนนะ กันน้ำลึก สองร้อย เมตร เป็น dive watch นะครับ สายตรงนี้เป็นสายยาง สายยางตัวนี้เป็นยางตัวเดียวที่เขาทำฟินของ Poseidon นะครับ ผมก็ใช้อยู่นั่นเอง โอเค นาฬิกาหน้าตาไม่กิเลสจับเวลาได้นะครับ จับเวลาได้ มีหมุนขอบตรงนี้ และที่สำคัญฟอสฟอรัสของมันเนี่ยไม่ธรรมดา มันเรืองแสงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเรืองแสงขนาดไหน ชาร์จหน่อยนะครับ นี่กลางวันนะ เห็นไหม
อ่า เอาอีกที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 
นี่กลางวันนะ เรืองแสงมากนะครับ อืม อันนี้เติมไฟเข้าไปหน่อย เนี่ย
แอชัดเจน
เห็นไหมเรืองแสงประมาณขนาดนี้นะครับ
นี่ขนาดกลางวันนะ
อืม ก็โอเค
นี่ขนาดว่ามีแสงจัดๆนะ
ไม่เร็ว ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็ทั้งตัวทั้งกล่องทั้งเคสเขาจับมือกับ Pelican นะครับ
อธิบายเคสหน่อยอธิบายเคสหน่อย
มาอย่างนี้นะครับ Pelican เคสตัวนี้คุณซื้อไปนะครับ คุณเอาไปใช้งานได้ มันเป็นกล่องกันน้ำแล้วก็เป็นกล่องลอยนะครับ คือถ้าโยนลงไปในน้ำเนี่ย มันจะลอยน้ำคุณใส่กล้องใส่มือถือใส่อะไรก็ได้ เวลาคุณไปเที่ยวทะเลนะครับ แบรนด์ Pelican ก็คงรู้จักกันแล้วแหละว่าเป็นระดับหนึ่งของอเมริกานะครับ ที่นี่เราก็มีขายเหมือนกันนะครับ ไอ้กล่อง Pelican ตัวเนี้ยราคาก็อยู่ประมาณ พันสอง พันสามร้อย นะครับ มันมีหลาย ๆ ไซส์นะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ที่ Multicamp เรามีจำหน่ายนะ แต่นาฬิกาก็มีไม่เยอะ เข้ามาดูกันได้ อ่ะ เรามีช่องทาง contact กันนะครับ เข้าไปใน ไลน์นะ พิมพ์ ไลน์ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ดูวิดีโอย้อนหลังเข้าไปใน YouTube MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ และที่สำคัญ Instagram มาแล้ว MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ คือเข้าอะไรก็ได้ Search Engine น่ะ พิมพ์ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เจอหมดนะ หรือจะมาสแกนที่หน้าร้านตรงนี้ก็ได้ คิว อาร์ Code ก็มี ขอบคุณมากครับ เก้าพันเก้าร้อย สวย เก็บก่อน
เดี๋ยวสิเขาถ่ายอยู่ อ่านี่หน้าดำ หน้าดำอยู่กล่องดำหน้าเหลืองอยู่กล่องเหลือง